ว่าโอ้สวยค่ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นป่าสาธารณะพี่น้อง อืมเลยอวบๆเขียวชอุ่มสวยเลยจ้ะผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บขนาดเลยพี่น้องจ้ะ ฝนตกเบิดคืนจ้ะพี่น้อง ตำแย่ปัก ตำแย่ อันนี้เก็บไปแล้วปล่อยเขา โอ้อวบขัน งาม โอ้กอนี้สิพี่น้อง ขาวอวดมากเลย สวยมากเลย อืม หุ่น แน่นจริงๆเลย โอ้ อวบมากกอนี้สวย สวยมากเลยพี่น้อง ต้องเก็บหมด จ้ะฉันสิบ่เก็บเบิดด้วยจ้ะพี่น้อง เก็บไว้ไม่เขาตายกอเขาถ้าเก็บเบิดกอเขาสิตายเนาะพี่น้องจ้ะ อันนี้ กำลังเป็น ก้นหอย อืม ก้นหอยนี่แหละแซ่บ มีใบเล็กน้อยก็บ่แซ่บพี่น้องขนาดนี้จ้ะ โอ้กอนี้ยางสวยเขาได้ปุ๋ยพี่น้องเนี่ยเขาเศษมุงเศษไม้มาทิ้ง เธอ ได้ปุ๋ยเธอเลย สูง ขาวอวบเลย เอาซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง โหเลยยัง ทอนมันนี่ก็แซ่บเลยพี่น้องปล่อยให้เขาขึ้นงามซะ เนาะ ถึงฝนมีแต่กองามๆเลย จ้ะ เก็บไปฝากหมู่ฝากพวกพี่น้องจ้ะ บ่ได้กินผู้เดียวหรอกเด้อจ้ะ ผักกูดนี่เขาจะเกิดเร็วมากเลยพี่น้อง แป๊บเดียวก็สูง เตินเทินแล้วจ้ะ เก็บได้แค่เทียสองเทียเท่านั้นแหละจ้ะ ฉันเก็บไปสามมื้อที่แล้วพี่น้อง นี่เขาก็ขึ้นมาใหม่จ้ะอันที่เหลือเป็นตรงเป็นตอฉันไม่ได้เก็บ เขาก็ขึ้นเพิ่งขึ้นจ้ะพี่น้อง สามมื้อขึ้น ตำนี้นะจ้ะจากที่เป็น ที่แรกเป็นหัวซื่อๆนะพี่น้องสามมือความสูงเขาประมาณนี้แหละจ้ะ เขาเกิดเร็วมาก พออีกสามมือก็สูงเตินเทินแล้วจ้ะ ถ้าสูงประมาณนี้ฉันเก็บไป มันก็กรอบด้วยพี่น้องมันก็อ่อนอยู่เนาะลงไป อันยังบ่ขึ้นก็มีพี่น้องเป็น ขึ้นมาน้อยๆก็มีจ้ะ คิดว่าอีกสามมื้อ หรืออาทิตย์หนึ่งเขามาเก็บใหม่ ขอสักจ้าขออันอันนี้น้อยอันยาวๆก็ปล่อย นี่พี่น้องจ๋า ปล่อยไว้เขาจะขึ้นสูงแบบนี้ พี่น้องสวยมากเลยจ้ะยังอ่อนอยู่แต่บ่เก็บนะพี่น้องจ๋า ปล่อย ปีหน้า ประดับความงามประดับป่าเนาะพี่น้อง นี่ เหลือไว้ เนาะ จ้ะ